น้องเก็บก่อนค่ะ ต่อมาเอามา ต่อไป ต่อไป บรอกโคลี บรอกโคลีพูดตามสิคะบรอกโคลี <laughs> บรอกโคลี มันนึกว่าพ่ออยู่ข้างหลังเหรอ
อืม
บรอกโคลี ไหนอ่ะบรอกโคลีไหนบรอกโคลี บรอกโคลี โอเค ฮักบรอกโคลีแม่ฮัก ฮักแล้วเอ้ยหนูกินบรอกโคลี น้องกินบรอกโคลีเอาใหม่ค่ะ cabbage cabbage แปลว่ากะหล่ำปี cabbage cabbage หนูอ่านสิลูก หนูไปกินทำไม มันกินไม่ได้ cabbage ไหน
อืม
cabbage โอเค cabbage no cabbage ตบมือค่ะตบมือ พอ ต่อไป อะไรนี่น้องทานบ่อยๆ มากเลย Hello carrot carrot ไม่ใช่แครอทนะลูก carrot carrot ออกเสียงตัวสะกดด้วยตัว T carrot carrot หนูกินบ่อยๆ carrot ตัวนี้กินไม่ได้ มันเป็นกระดาษ เอาไหมค่ะ ว้าย อันนี้เป็นยังไงคะ chili chili แปลว่าพริก chili chili no เผ็ดเผ็ดเผ็ด ฮ่า chili โอ้หนูอ่านเหรอลูก no no หาหาหาอยู่ด้านหลัง มันไม่มีมันอยู่ทางนี้
พริก พริกหาเออเออ
นี่พี่ขา มันอยู่ทางนี้ลูก มันอยู่ตรงนี้ไง
โอ้ย
น้องจะกินพริกเหรอลูก ไม่เอาเอามาเอามา
อืม
โอ้ Chinese cabbage Chinese cabbage ผักกาดขาว น้องรุนแรงจังเลยลูก Chinese cabbage Chinese cabbage cabbage น้องออกเสียงให้ถูก cabbage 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 น่าเก่งจังเลยตบมือค่ะตบมือ ตบมือ ว้าว น้องยังไม่เคยทานเลย corn corn
ไม่คอน
corn ข้าวโพด หนูยังไม่เคยกิน corn You like corn corn ออนออกเสียงสิลูก corn You like corn No โอ้ยค่ะ โอ้ยค่ะ
อืมฟังเบิด
เก็บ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 โอเค อะไรอีกคะนี่น้องเคยเห็นไหม
โอ้สนใจ
cucumber cucumber แปลว่า แตงกวา cucumber มันไม่ได้อยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหน้า มันเป็นรูป
อืม
ดูหาอะไร
อืมพี่ขาพี่ขา
โอ้โห
อืม
มันไม่เห็น ไม่เห็นก็เก็บเอา
ข้อยสิกินเบิดกูอัน
อะไรคะนี่ Eggplant Eggplant แปลว่ามะเขือม่วง Eggplant หนูออกเสียงให้ถูกด้วยลูก หนูพอใจว้า หนูแม่ไม่ให้ไงแม่พาอ่านอยู่ Eggplant หา
อืมอืม
นา พี่ขา หาไม่เจอ
อืม
หนูก็โมโห Eggplant มะเขือม่วง เออ โอ้ ว้าวว้าวว้าวอะไรนี่คะ Orange Orange แปลว่าค่ะ Orange เห็นไหมอยู่ข้างหลังเห็นไหมมีไหม ไม่มี มันเป็นรูปภาพลูก Orange หนูจะกินไหมคะลูก Orange ไม่เอาไม่ชอบ อ๋อ น้องไม่ชอบ อ๋ออันนี้น้องก็ไม่ชอบ อะไร garlic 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 แปลว่ากระเทียม garlic ไม่มี หา
อืม
อ้าว มันไม่มี อ้าว มันไม่มี เอ้ย อันนี้ไม่สวยเลยนี่ ginger ginger ว้าผักคะน้า หนูชอบกินผักคะน้าไหมลูก Chinese can หมวดนี้หนูไม่ชอบเลย ไม่ work เลยอ้าโยนทิ้งละ
อื ม
No no no
<laughs>
cauliflower
เอาไปแล้ว
cauliflower
ไปละ
น้องค่ะ
ไปแล้ว
อุ้ย น้องอ๋อเรียนยังไม่จบคอร์สเลย
เออยังบ่ทันจบคอร์สเลยเดี๋ยวต้องมีทดสอบด้วยนี่
ต้องทดสอบอีกนะลูกนี่
เดี๋ยวต้องมี test เดี๋ยวต้องมีทดสอบ
Cauliflower cauliflower แปลว่ากระดอกกระลำดอก
อืม
กระลำดอก
เดี๋ยวสอบว่าผ่านอีก
นี่แม่หมวดนี้ยากมากเลย Morning glory Morning glory ผักบุ้ง Morning glory ผักบุ้ง Morning glory ผักบุ้งเออ ไม่เอา ไม่ชอบ น้องไม่ชอบหมวดนี้เลย อุ้ยอะไรนี่ อะไรนี่ อะไรนี่ ว้าวว้าว mushroom mushroom แปลว่าเห็ด mushroom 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 มันกินไม่ได้ mushroom
<laughs>
นี่มากิน นี่มากินหอมหัวใหญ่เรานี่ Onion onion หอมหัวใหญ่ onion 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 หอมหัวใหญ่ หมวดนี้ไม่สวยแล้วลูกเนาะ มันยากหมวดนี้ Coriander น้องขาผักชี Coriander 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 ผักชี อันไหนก็กินไม่ได้ ว้าวว้าวว้าวตัวนี้น้องกินน้องกินน้องกินนี่นี่นี่เนี่ยน้องกินน้องกินแม่ทำให้น้องกินนี่ pea ถั่วลันเตาน้องเคยกินแล้ว pea
อืมอืมอืมโอ้
น้องเคยกินถั่วลันเตาแล้ว เออ
สนใจตัวนี้
แม่ต้มให้กิน pea ถั่วลันเตา เก่งจังเลย น้องกินแล้ว เอ มีอะไรอีก มีอะไรอีก Potato ยังไม่เคยกิน Potato มันฝรั่งหนูดูรูปก่อนสิคะก่อนเอาเข้าปากลูก Potato Potato ไหน potato แม่ดู potato หน่อย มันฝรั่ง อุ้ย อร่อยไหมคะ Potato Potato มันฝรั่ง อร่อยมากเลย
เอา บ่รู้แล้วข่อยบ่ท่าแล้ว
อ้าว
ข่อยบ่ท่าแล้วก็สิไปกินกันละ
Pumpkin Pumpkin นี่ก็กิน นี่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 น้องกินทุกวันจะไปกินเป็ดอย่าเพิ่งกิน
กินเป็ดดีกว่า
duck duck อย่าเพิ่งกิน Pumpkin ฟักทอง กินทุกวันฟักทอง
โอ้
Pumpkin Pumpkin ฟักทอง อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยเลย
โอ้ยโอ้ย
ว้าวว้าวว้าว Sweet pepper Sweet pepper พริกหวาน
โอ้ย
น้อง น้องสนใจไหมแม่ไหมลูก Sweet pepper Sweet pepper no อ้าว Tomato Tomato มะเขือเทศ
โอ้ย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 บ่ให้จักเทื่อเด้อก็อารมณ์เสียหรอก
Tomato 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 Tomato
โอ้ย
Tomato
อืมต้องให้โอ้ย
หมดแล้วหมวดผักเอ
เออเอา เอาท่องเด้อเตรียม test เตรียม test
เทสยังไม่ได้ ต้องเอาอีกรอบหนึ่งเนาะลูกเนาะ
อืมเอาโอเคพ่อแค่นี้ก่อนมื้อนี้ อ
ตบมือ
ื มเก่ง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 
เอตบมือค่ะตบมือ
อืมเอา โอ้ยหนัก